สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เฟย์ตื่นเต้นมากๆ เพราะเฟย์เพิ่งเลิกเรียน แล้วทีเนี้ยเฟย์กำลังจะไปเซอร์ไพรส์แม่ แต่ว่าเฟย์จะบอกว่าตอนเนี้ยทาง SHEIN อ่ะเขามีแคมเปญใหม่ค่ะทุกคน เพื่อเฉลิมฉลองวันแม่ เป็น SHEIN Mother's Day นั่นเอง เพื่อที่จะอะไรรู้ไหมทุกคน เพื่อที่จะเนรมิตให้คุณแม่ของเราเนี่ยกลายเป็นราชินี เออ ทุกคนน่าตื่นเต้นมาก วันนี้เนี่ยเฟย์ก็ได้ทำการเลือกมาแล้ว แต่ทุกคนอยากเห็นไหมว่าตอนเลือกอะเฟย์ suffer ขนาดไหน อ่ะเราไปดู
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ แล้วเฟย์ก็กำลังคิดว่าเฟย์จะสั่งของให้แม่นะ แบบของขวัญวันแม่ล่วงหน้านะ แล้วก็จะสั่งผ่าน SHEIN นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีแคมเปญ SHEIN Mother's Day อยู่นะคะ ก็ตอนนี้คือเฟย์อยู่ในหน้า SHEIN Mother's Day แล้วที่เขาอะแยกหมวดหมู่สำหรับ Mother โดยเฉพาะ หรือว่าสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะนั่นเอง ซึ่งทุกคนอาจจะสามารถเข้าหน้านี้ได้โดยการกดลิงก์เลย เฟย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ หรือว่าถ้ากดไม่ได้เดี๋ยวกดในคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวปักหมุดไว้ ถ้ากดยังไม่ได้อีกทัก ไอ จี ส่วนตัวเฟย์มาได้เลย เดี๋ยวเฟย์ตอบใน direct message เองส่งให้เองเลยทุกคนจะได้เข้าไปช็อปของขวัญให้แม่ พอมันเด้งเข้ามาหน้านี้ทุกคนกด open ในแอปเลยก็ได้ มันจะเปิดเข้าไปง่ายกว่า พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหมวดหมู่ Mother's Day All นะคะ แล้วก็จะมีของเต็มไปหมดเสื้อผ้ารองเท้า ตุ้มหูต่างๆ ก็คือเลือกเลยหุยตัวนี้สวยอยู่นะ แบบมีความเป็นดอกกุหลาบนะคะ See Through Sexy Bow เฟย์จะพยายามหาอะไรที่รู้สึกว่าเข้ากับแม่มากที่สุดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แม่กับเฟย์ก็คือแต่งตัวคล้ายๆกันนะ มันก็จะไม่ได้รู้สึกยากอะไรขนาดนั้น ทุยต่างหูอันนี้สวยทุกคนราคา ยี่สิบ บาท คือราคามันไม่ได้แพงอย่างที่คิด แล้วก็ราคาก็เอื้อมถึงมากๆนะคะ แล้วก็แบบใส่แล้วก็คือเปลี่ยนลุคไปเลยนะ ดี อุ๊ย อันนี้โคตร วาย ทู เค เลยทุกคน อ่ะ กดหัวใจไว้ ตอนนี้เฟยก็มีกดกดหัวใจไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกในที่กดหัวใจ อ่ะ ทุกคนเรามีเลือกไว้พอสมควรแล้วนะคะ โดยการกดหัวใจไว้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหัวใจกันอีกทีว่าเราจะซื้อตัวไหนให้แม่ นี่อยู่ใน wish list ก็คือมีหลายแบบมากๆที่รู้สึกว่าเข้ากับแม่นะคะ อันเนี้ยเฟยรู้สึกว่ามันเข้ากับแม่ มันดูใส่ได้ทั้งกับกางเกงยีน แล้วก็ใส่ได้ทั้งกับแบบว่ากางเกงที่เป็นผ้าริ้วๆด้วย เออ แล้วสีเนี้ยคือสวย มันเป็นสี light gray นะคะ แล้วก็เป็นสีที่ฮอตด้วยราคา สองร้อย บาท อ่ะ เดี๋ยวเฟยจะซื้อตัวนี้ให้แม่ แล้วก็กะว่าจะซื้อตัวนี้ให้แม่ด้วย เพราะว่ามันดูดูเก๋อะ แล้วก็ดูแบบลูกคุณสปอร์ตก็ได้อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะซื้อตัวนี้สีขาวให้แม่ด้วย แล้วก็ตัวนี้ทุกคนเฟยว่าแม่ก็น่าจะชอบอยู่ คือเผื่อแบบวันไหนอยากแต่งตัวโป๊ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็มีอันเนี้ยกางเกงที่ save เอาไว้ คิดว่าแม่น่าจะชอบ เพราะว่าบางทีอะแม่ก็แบบแต่งตัวสปอร์ตอะไรอืม ก็ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง หกร้อยสามสิบ เพราะว่าคุณภาพมันก็ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเฟย์ซื้ออะไรให้แม่บ้าง แต่ก็ประมาณที่เฟย์พูดไปนั่นแหละ
คือจริงๆก็ไม่ได้ suffer ขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแม่เราอะชอบแต่งตัวแนวไหน ชอบเสื้อผ้าแนวไหน ฉะนั้นอะมันง่ายมากๆในการเลือกซื้อสินค้าทุกคน และที่สำคัญอะคือ SHEIN อะเขามีแบ่งเป็น category เลย ที่แบบว่า บ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็น category ที่เหมาะกับผู้หญิง เหมาะกับผู้ชาย หรือเหมาะกับเด็ก แต่พิเศษกว่าคือตอนนี้ทาง SHEIN เขามี category พิเศษที่เกี่ยวกับคุณแม่ค่ะ ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปนั่งไล่หาเป็นหมื่นๆอัน มันง่ายมากๆเพียงแค่กดไปตาม category นั่นเอง อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าคุณแม่ชอบสไตล์การแต่งตัวแบบไหนอะลองไปแกล้งๆถามคุณแม่ก็ได้นะ หรือว่าไปแอบเปิดตู้เสื้อผ้าคุณแม่ดูก็ได้จะได้รู้ว่า เออเขาน่าจะชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้นะ เพื่ออะไรรู้ไหมทุกคน เพื่อเราจะได้ make her day her way this Mother Day นั่นเองค่ะ คุณแม่จะได้สวยด้วยเสื้อผ้าของทาง SHEIN และเป็นสไตล์ของตัวเองนั่นเอง ก็ตอนนี้แม่เฟยหลับอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปให้แม่กันดีกว่า วันนี้เฟยได้มาหลายชุดมากๆ แต่ต้องบอกก่อนว่าชุดที่เฟยได้มาในวันนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นแบบเดียวกันกับที่เฟยได้มาครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะอะไรรู้ไหมเฟยถึงสั่งมาของแม่เหมือนกับของเฟยรอบที่แล้ว เพราะว่าเฟยรู้สึกว่าพอพูดถึงวันแม่เนาะ มันทำให้เรานึกถึงตอนเราสมัยเด็กๆอะทุกคน คนคือทุกคนเข้าใจ feel ตอนเด็กๆว่ามันจะมี moment ที่เรารู้สึกว่าแบบอยากแต่งตัวคู่กับแม่อะไรเงี้ย เพราะตอนเด็กๆอะเราจะแต่งตัวคู่กับแม่ตลอดแล้วเวลาถ่ายรูปอะมันน่ารักใช่ไหม วันนี้เฟยก็เลยคิดว่างั้นเลือกซื้อเสื้อผ้าที่คู่กับแม่ละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วแม่กับเฟย์แต่งตัวสไตล์คล้ายๆกัน ฉะนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะมาแต่งตัวเหมือนกัน วันนี้ก็เลยเลือกเสื้อผ้าเหมือนกัน เพื่อที่จะเหมือนเป็นการย้อนวันวานเนาะ สมัยที่เรายังเด็กๆ แล้วเราแต่งตัวคู่กับแม่อะไรเงี้ย เออ แต่ก็เฟย์ก็ไม่รู้ว่าที่เฟย์เลือกเนี่ยแม่จะชอบไหม เราต้องไปดูกันว่าแม่ชอบชุดไหน แล้วแม่ใส่ออกมาเป็นยังไง ตอนนี้เราต้องไปให้แม่ก่อน เข้าไปดูกัน อุ๊ย ทุกคนดูดิ โตโน่นั่งอยู่ที่พื้น โตโน่จะเข้าบ้าน โตโน่ เอา เอาของไปให้หมอมี เอาของไปให้หมอมีกันไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่กัน มี มี นี่มีของมาให้ คือตอนเนี้ย SHEIN อ่ะเขามีแคมเปญสำหรับวันแม่ ซื้อเสื้อผ้าให้แม่ แล้วให้เนรมิตคุณแม่เนี่ยกลายเป็นราชินี แต่ว่าเฟย์ไม่แน่ใจว่าของที่เฟย์เลือกให้มีอ่ะมีชอบหรือเปล่า แต่เฟย์รู้สึกว่าความที่อย่างที่บอกมีกับเฟย์แต่งตัวเหมือนกันทุกคน มันก็เลยค่อนข้างง่ายในการเลือกซื้อเสื้อผ้าให้แม่ แล้วเฟย์ก็ไม่ได้เผชิญปัญหาในการเลือกซื้อเสื้อผ้าให้แม่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเลือกเสื้อผ้าเหล่านี้มา เพราะว่าอยากให้แม่สวยในวันแม่ที่จะถึงนี้ ก็ถือว่าเป็นของขวัญล่วงหน้าจากทาง SHEIN ให้แม่เลย มาดูกันทุกคนว่าแม่เฟย์จะชอบตัวไหนมากที่สุด แล้วถ้าแม่ชอบตัวไหนมากที่สุดอ่ะ เดี๋ยวเฟย์จะให้แม่ไปใส่แล้วก็เดินแฟชั่นโชว์ให้ทุกคนดูเลย
<laughs> ตามนั้นค่ะก็คนดูอย่างแบบแขนกุดอะใส่ได้กับทั้งกางเกงยีนแล้วก็ใส่ได้กับทั้งกางเกงที่เป็นผ้าแบบเนี้ยทุกคน
อ่ะอันนี้
มันให้ feel แบบสปอร์ตก็ได้ luxu ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วเฟยรู้สึกว่ามันเลิศ เออก็เข้าอยู่นะทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ก็คือให้มีทั้งหมดแต่ว่ามีอยากจะแต่งตัวชุดไหนให้ทุกคนดูสองตัวนี้ได้ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมถึงวันแม่ที่กำลังจะถึงนี้อะค่ะหรืออยากจะบอกอะไรกับลูกค้า
ก็
SHEIN ไหม
ก็อยากจะบอกลูกค้า SHEIN ที่เป็นลูกๆทุกคนนะคะ ก็อะไรที่ทำให้แม่ได้ก็ทำเถอะ SHEIN ก็ให้แม่สวยก็จัดไป
จริงทุกคนก็นั่นแหละทุกคนคืออย่างที่แม่เฟยพูดเนาะคือบางทีอะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ ไม่น่าจะแต่งแนวนี้นะแนวนี้มันวัยรุ่นเกินไปแต่เฟยรู้สึกว่าทุกคนอะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอะควรกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ทุกคนแล้วเมื่อไหร่ที่ทุกคนกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone อะทุกคนจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วอะเราสามารถแต่งตัวได้หลายแบบว่าและ SHEIN สามารถทำสิ่งนั้นให้ทุกคนได้เว้ยทุกคนใช่ไหมเออไปเดี๋ยวเราไปดูแม่เดินแฟชั่นโชว์กัน
จะลองดู
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะห้าทุ่มแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเฟยเพิ่งกลับมาถึงบ้านเพราะว่าเฟยไปงานมานะคะอ๋อทุกคนเห็นเสื้อตัวนี้แล้วจำได้ไหม อันนี้เป็นเสื้อตัวเดียวกับที่เฟยได้มาจาก SHEIN นะคะ แล้วก็เป็นเสื้อที่เฟยใส่คู่กับแม่นั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจะมารีวิวมาอวดมาเปิดกรุเฉยๆเนี่ยมันก็ธรรมดาไปสำหรับช่องเราเนาะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเฟยไม่ได้แค่จะมาอวดของมาโอ้อวดว่าวันๆซื้ออะไรบ้างแน่นอน แต่ว่าเฟยมีโค้ดส่วนลดมาฝากทุกคนด้วยนะคะ โค้ดส่วนลดนะคะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ทุกคนสามารถไปใช้โค้ดส่วนลดนี้ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยนะคะ และรับส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเท่าไหร่ก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออมันดีมากๆค่ะทุกคน คือสินค้าว่าถูกแล้วนะ แล้วมีส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือยิ่งถูกลงไปอีกค่ะทุกคน ต้องรีบแล้วนะคะ ก่อนที่จะหมดสิทธิ์ในการใช้โค้ดนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ รีบไปซื้อของมาเตรียมไว้ให้แม่ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะซื้อไม่ทันนะคะ แบบอาจจะไปซื้อช่วงที่ใกล้ๆวันแม่แล้ว แล้วมันฉุระหุของมาส่งไม่ทัน เพราะว่าของมันมาจากต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะกระทันหันเกินไปเนาะ เฟยแนะนำว่าทุกคนดูคลิปนี้เนี่ย หลังจากดูคลิปจบรีบไปซื้อให้แม่เลยดีกว่า จะได้แบบว่าทันวันแม่แน่นอน ได้ของมาเก็บไว้ก่อนดีกว่าได้ของช้ากว่าวันแม่นะคะ เออทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของเฟยนะคะ ก็ใครอยากให้เฟยพาแม่มาถ่ายคลิปด้วยกันอีกก็คอมเมนต์ได้นะคะ ใต้ล่างเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆคืออย่าลืมไปใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ทุกคนมันคุ้มมากจริงๆ ลดตั้ง สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะอ่ะขึ้นให้อีกรอบหนึ่งอย่าลืมไปใช้กันนะคะ หมดเขต สามสิบ เดือน หก นี้แล้วนะ ทุกคนก็อย่าลืมไปใช้กันนะฝาก SHEIN ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคลิปนี้เฟย์ก็ต้องไปก่อนแล้วจริงๆ